I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ กรังกว่าเดิมกาลาฟันธงเรือแชมป์อีกสิงห์หงอย่างที่2วิลเลียมกาลานะครับอดีตกองหลังชาวฝรั่งเศสที่เคยเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยฟันธงว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ก็จะยังเป็นของแมนเชสเตอร์ที่แข็งแกร่งเหนือกว่าคู่แข่งร่วมลีกเหมือนเดิมโดยมองเชลซีเป็นอีกหนึ่งทีมเก่าของเขาจะขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลในฐานะทีมอันดับที่2กาลานะครับที่เคยค้าแข่งกับทีมดังในกรุงลอนดอนทั้งเชลซีและอาร์เซนอลรวมถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์มองว่าแมนเชสเตอร์แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับยิ่งเสริมทัพด้วยเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ก็ยิ่งทำให้พวกเขาแข็งแกร่งจนไร้เทียมทานและไร้ทีมที่จะต้านทานได้มากขึ้นในฤดูกาลใหม่นี้ ผมไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยนะเพราะพวกเขาดูมีความเป็นแข็งแกร่งมากในนั้นซิตี้เชลซีและลิเวอร์พูลแน่นอนจากนั้นเรื่องเดิมๆก็คืออาร์เซนอลหรือสเปอร์ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนแมนยูน่ะเหรอผมไม่คิดอย่างนั้นกับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เจอร์เก้นคล็อปรับหงโชคดีที่ซาลาห์ต่อสัญญาฉบับใหม่ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลครับยอมรับว่าการที่โมเมซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่ เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆสำหรับหงส์แดงเพราะสถิติการถล่มตะข่ายของโมซาลาห์มันหาคนจับตัวได้ยากมากในตลาดรอบนี้ผมรู้ว่ามันเกิดขึ้นมันชัดเจนเสมอว่าโมซาลาห์ต้องการอยู่ต่อนั่นคือข้อความที่ชัดเจนเสมอมาผมพูดกับเขาอย่างชัดเจนและชัดเจนเสมอผมอยากให้เขาอยู่ต่อแต่มันก็เป็นสัญญาณที่สำคัญสิ่งต่างๆที่ต้องได้รับการพิจารณาในบางครั้งมันก็คือสิ่งที่ต้องใช้เวลาเราไม่สามารถทำตามความคาดหวังจากโลกภายนอกได้ตลอดเวลาสัญญากำลังจะหมดปีหน้าสัญญาจะหมดดังนั้นเซ็นใหม่ตอนนี้เลยสิ่งต่างๆต้องใช้เวลา แต่แน่นอนว่าเรามีประสบการณ์มากพอที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ตอนนี้เขามีความสุขมากที่ได้ขยายสัญญาฉบับใหม่ของเขาที่นี่เรามีความสุขมากที่ผู้เล่นระดับโลกอยู่กับเราต่อไปลองนึกภาพว่าคุณต้องเซ็นสัญญากับโมซาลาห์ในตอนนี้สมมติว่าเขาอยู่ในอีกสโมสรหนึ่งและคุณต้องการผู้เล่นที่มีสถิติการยิงประตูแบบนี้ที่เขาทำขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมามันค่อนข้างเป็นไปไม่ได้แต่เรามีเขาอยู่ภายในทีมและเขาก็ต้องการอยู่กับเราต่อไปมันเป็นข่าวที่ดีมากๆ เกิดอะไรขึ้นกับดานิเอล สเตอร์ริดจ์จากดาวเด่นลิเวอร์พูลสู่ฝันร้ายในออสเตรเลีย อดีตนักรุกตัวเก่งของทัพหงส์แดงต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการค้าแข้งนับตั้งแต่ที่แยกทางกับทีม นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2021 ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นับเป็นเกมที่มีความพิเศษสำหรับดานิเอล สเตอร์ริดจ์ โดยดาวยิงรายนี้เติบโตมาจากเยาวชนของเรือใบสีฟ้าก่อนที่จะย้ายมาสร้างชื่อเสียงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยความสามารถที่เขามีนะครับเขาน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะทีมในทีมหนึ่งใน2ทีมนี้ได้เพื่อไล่ล่าความสำเร็จให้กับตัวเขาเอง แต่ว่าปัจจุบันดาวเตะชุดแชมป์ยุโรป2สมัยรายนี้กลับถูกตั้งคำถามว่าเขายังสามารถกลับมาลงเล่นฟุตบอลอาชีพได้อีกครั้งหรือไม่ นั่นคือคำถามที่น่าสนใจเลยทีเดียวณจุดนั้นเป็นระยะเวลานานกว่าปีหนึ่งแล้วที่นับตั้งแต่ดานิเอล สเตอร์ริดจ์ลงสนามฟุตบอลอาชีพซึ่งดูเหมือนณตอนนี้เขามีความสุขดีกับชีวิตดีๆที่สหรัฐอเมริกา แต่ว่าอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษประกาศว่าเขาจะกลับมาลงสนามให้ได้อีกครั้งและเขาก็ทำได้เขามีแรงกระตุ้นอย่างเต็มๆในการกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งเขาโพสต์วิดีโอตัวเขาซุ่มซ้อมคนเดียวอย่างหนักบนโลกโซเชียลมีเดียคาดหวังที่จะกลับมาเล่นในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 มีการพูดคุยกันถึงการย้ายไปเล่นในสเปนโดยมีทีมเรอัลมายองกาที่ประกาศว่านักเตะจะเดินทางไปซ้อมกับทีมแต่ทว่าจนถึงเดือนตุลาคมในปี 2021 ก่อนที่สเตอร์ริดจ์จะได้เซ็นสัญญากับสโมสรแต่เขาก็ไปไกลถึงออสเตรเลียในการย้ายไปเล่นกับเพิร์ธกลอรี่ทีมในเอลีก มันเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการมองหาความท้าทายครั้งใหม่สเตอร์ริดจ์เปิดเผยกับเว็บไซต์ของสโมสร เมื่อโอกาสเข้ามาถึงมันรู้สึกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสม แสดงพรสวรรค์ในที่ที่ผมสามารถจะสนุกกับฟุตบอลลีกที่แข็งแกร่งและพยายามช่วยทีมประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งในการย้ายทีมครั้งนี้ราวกับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลลีกออสเตรเลีย โทนี่เชส ประธานสโมสรเพิร์ธกลอรี่กล่าวว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าแดเนียลไม่ใช่คนหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของเกาหลีแต่ในประวัติศาสตร์ของเอลีกด้วย การมาถึงของเขาแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะนำความสำเร็จที่ยั่งยืนมาสู่สโมสรและกรอบเวลาที่เราจะบรรลุเป้าหมายนั้นทว่าการได้ลงสนามเพียงแค่6นัดรวม 138 นาที โดยไม่มีประตูเลยพร้อมกับอาการบาดเจ็บหนักไม่ใช่สิ่งที่ โค้ชของเพิร์ธกลอรี่คิดคาดการเอาไว้ แต่นั่นก็แสดงเห็นถึงความทะเยอทะยานของทีมจากลีกออสเตรเลียแล้วสลิดไม่เคยได้ลงสนามมากกว่า 45 นาทีต่อ1เกมขณะที่เขาก็ได้ทำได้เพียงแค่1แอสซิสต์เท่านั้นจากเกมพบกับเวสเทิร์นซิดนีย์ ฤดูกาลนั้นของกอรี่จบลงด้วยตำแหน่งบ๊วยของลีก 12 ทีมเป็นหนแรกโดยชนะเพียง 4 นัดโดยเก็บได้เพียงแค่ 18 คะแนนจาก 26 เกมทำให้ไม่แปลกใจเลยที่สโมสรจะมองหาสถานะของสลิดก่อนฤดูกาลของพวกเขาจะจบลงเสียอีกมันน่าผิดหวังเราตั้งความหวังไว้สูงตอนเราเซ็นสัญญาแนวเหนียวมาร่วมทีมแต่ถ้าว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังโทนี่พาสติกาเปิดเผยซึ่งเขาเป็นหัวหน้าผู้บริหารของทีม จากมุมมองของการตลาดเกมแรกเรามีแฟนบอลเข้ามาชมเกมถึง 18,000 คนเพื่อเข้ามาดูสเตอร์ลิดที่ย้ำมาร่วมทีมทุกคนตื่นเต้นทว่าโชคไม่ดีที่เขาบาดเจ็บ ปีหน้าแล้วเหรอผมไม่แน่ใจว่าเราจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาอันที่จริงสเตอร์ลิดไม่ได้มีส่วนมากมายกับฤดูกาลที่เหมือนกับฝันร้ายของเกอรี่ ด้วยข้อบังคับควบคุมโควิด -19 อาการบาดเจ็บ ปัญหาทางด้านการเงิน และการบริหารการจัดการนำมาสู่ความล้มเหลวของทีมทำให้พวกเขาไม่ชนะ 16 เกมติดต่อกัน ซึ่งนานร่วม 2 เดือน โดยที่สเตอร์ริดจ์พลาดลงสนามเนื่องจากมีการบาดเจ็บ อย่างไรก็ดี เขาก็เป็นเหมือนเครื่องบ่งชี้ถึงความล้มเหลวของเพิร์ธกลอรี่ที่ลงแรงลงเงินไปมากมาย แต่กลับได้ผลตอบรับที่ตรงกันข้ามออกมา ยังไม่รวมโควิด -19 ด้วยผลตรวจเป็นบวกทำให้สเตอร์ริดจ์ต้องแยกออกจากเพื่อนร่วมทีมและต้องเข้ากักตัวถึง2ครั้งในช่วงระยะเวลา 3 เดือนแรกของเขาที่ออสเตรเลีย นี่เป็นอุปสรรคสำคัญใหญ่หลวงที่ขัดขวางเขาในการกลับมาลงสนามของเขาในช่วง1 ปีกว่า ซึ่งมันส่งผลต่อสภาพร่างกายและความฟิตของเขาอย่างชัดเจน นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ทำให้แฟนบอลเริ่มไม่พอใจด้วยผลงานที่สวนทางกับความคาดหวังจากชื่อเสียงอันโด่งดังของเขา โดยมีการมองว่าเขาไม่ทุ่มเทให้กับทีมมากพอ ปลายเดือนพฤศจิกายนทางด้านพินาต้าเปิดเผยและออกแถลงการปฏิเสธเรื่องที่สเตอร์ริดจ์เลือกที่จะไม่ลงสนาม หลังจากที่โค้ชของทีมเปิดเผยว่าอดีตแนวรุกของทีมหงส์แดงขอถอนตัวจากเกมพบกับเวสเทิร์นยูไนเต็ดหลังมีผลกระทบจากการบิน flight นานถึง 4 ชั่วโมงมาที่เมลเบิร์นขณะที่กุนซือของทีมอย่างริชาร์ดกาเซียก็ได้เปิดเผยว่าสเตอร์ริดจ์มีปัญหาที่โคนขาหนีบกำเริบมาจากเกมที่พ่ายแพ้ต่อแม็กอาเธอร์ 0-1 ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการเตรียมความพร้อมและการวอร์มอัพร่างกายอันย่ำแย่ของนักเตะ ผมพยายามดึงเขากลับมาแต่เขาก็ร่วงลงไปอีกครั้งผมคุยกับเขาในช่วงพักครึ่งเขาวอร์มอย่างลวกๆบางทีเขาอาจไม่มีเวลาอบกลุ่มร่างกายมากพอตอนนั้นโลกโซเชียลมีเดียของเขาตอนแรกทวิตแสดงความตื่นเต้นกันยกใหญ่ในการย้ายมาเล่นในออสเตรเลียในช่วง 1-2 เดือนแรกแต่ทว่าเขาไม่เคยพูดถึงเพิร์ธกลอรี่อีกเลยนับตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์มีเพียงแค่สโมสรโพสต์ถึงการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลไม่แปลกใจเลยที่สเตอร์ริดจ์จะลงเล่นในออสเตรเลียเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น ดังนั้นหากจะถามว่าดานิเอล สเตอร์ริดจ์จะกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งหรือไม่บางทีคำตอบอาจจะแตกต่างออกไปแล้วในครั้งนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 10 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ